ก็ดีใจค่ะ อย่างแรกเลยดีใจที่น้องๆหลายคนเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แล้วก็มองเห็นในศักยภาพของเวทีเราค่ะ ก็เลยแบบรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากที่วันนี้ทุกคนมาอยู่ที่นี่ด้วยกันค่ะ
แอบมีเล็งใครเป็นพิเศษไว้บ้างไหมแบบเฮ้ยคนนี้ถ้า ลึกแน่นอนเออ
เหมือนก้านได้อะไรอย่างงี้
จริงๆก็มีแต่ว่าถ้าจะให้บอกไม่บอก เพราะว่าเดี๋ยวมันเหมือนหวยไง
เออ
บอกแล้วเดี๋ยวเลขเคลื่อนก็เดี๋ยวจะ
เออ เออ
ก็คือเล็งไว้แล้ว แต่ว่าก็จะดูว่าต่อจากนี้น้องเขาจะรักษามาตรฐานไว้ได้ดีแค่ไหน เพราะว่าเอาจริงๆถ้าจะบอกว่าไม่ได้เล็งใครเลยมันก็คงไม่ใช่ เพราะว่าวันนี้หลายๆคนก็ได้แสดงศักยภาพให้เราเห็นแล้วว่าคนนี้มี potential คนนี้ฝึกต่อได้ คนนี้จะทำงานตรงนี้ตรงนี้ได้ก็คือเราก็มีแอบ list ไว้บ้างแล้วใช่ค่ะ
แล้วก่อนวันนี้ที่จะมีการรอบตัดสินเราได้มีการให้กำลังใจน้องๆอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
ก็มีเข้าไปคุยกับน้องๆค่ะว่า คือทุกๆการตอบคำถามอะอยากให้น้องตอบออกมาจากใจ เราสามารถไปเรียนรู้ได้ ไปหาอะไรอ่านเพิ่มเติมได้ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเราเรียนรู้แล้วเราเอามาทำให้มันเป็นภาษาของตัวเอง เวลาเราสื่อสารให้คนอื่นฟังอย่างเงี้ยเขาจะได้เข้าใจว่าเราอยากจะพูดอะไร เพราะว่าบางทีการที่เราเรียนรู้มาเยอะ แล้วเราไปก๊อปคอนเทนต์เหล่านั้นมา มันจะทำให้เวลาเราสื่อสารออกไปอ่ะอาจจะแบบตกหล่นไปบ้างอะไรบ้างอยากให้ตอบคำถามด้วยความเข้าใจแล้วเราก็เลยบอกน้องๆว่าเออจริงๆวันนี้ทุกคนน่ะน่าจะรู้ว่าจุดประสงค์ของตัวเองที่มาในวันนี้คืออะไรก็อยากให้รักษาจุดนั้นเอาไว้เพื่อที่จะได้แบบเวลาเราออกมามันจะได้ชายมันจะได้ไม่ดูแบบกดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็จะบอกน้องประมาณนี้
อยากให้ฝากเวทีหน่อยค่ะ
อ่ะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะ ปีนี้ Miss Earth Thailand นะคะ มี 12 คนก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวเวียดนามด้วยกันหมดเลยทั้ง 12 คนรวมถึงสปายด้วยก็
อ่า
จะไปเป็นทั้งพี่เลี้ยงเป็นทั้งโค้ชเป็นก็เป็นทุกอย่างให้ทั้งกับกองนะคะก็เป็นฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุด ใช่ค่ะ
แต่อีกหนึ่งบทบาทใหม่ของเราก็ไปนั่งแท่นกรรมการเวทีมา
เออ
ยังไงคะวันนั้น
ยังไงคะ
ยังไงยังไงก็ไม่ยังไง
วินาทีบนเวทีเราคิดว่ามันจะเป็นดราม่า
เออ
จะมีดราม่าไหม
คือส่วนตัวสปายนะสปายมองว่าวันนั้นน่ะทุกคนอาจจะอยากแสดงอะไรออกมาหรืออยากจะพูดอะไรออกมาให้ทุกคนได้ฟังมันก็ขึ้นอยู่กับการตีความของแต่ละคน
อืม
มันเป็นการแสดงทัศนคติกับสิ่งที่เขาอยากบอกให้เรารู้เราก็เลยฟังด้วยใจที่เป็นกลางก็เลยแบบว่า โอเคเราอาจจะตีความหมายแบบนึงคนอื่นอาจจะตีความหมายอีกแบบนึงมันก็แล้วแต่จริงๆอะเนาะ แต่ก็ตอนนั้นน่ะไม่ได้คาดหวังแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นดราม่าเพราะว่า เราก็อาจจะแบบอุ้ยมันหลายคนมากๆเนาะหลายๆคนก็บางคนก็พูดผิดพูดถูกบ้างเราก็ไม่รู้ว่าแบบจะมีใครมากลายเป็นประเด็นดราม่าได้หรือเปล่าค่ะก็ มีนิดนึงมีสะกิดนิดนึงเพราะว่าอย่างที่พ่อกับแม่พี่เอ็มพี่เอื้อเขาบอกตลอดว่าแบบ เราไม่ว่าเราจะเป็นใครมาจากไหนอ่ะคนจะจำเราในแบบไหนอ่ะ
อืม
ก็ขอให้ยอมรับแล้วก็ยินดีกับสิ่งเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
แล้วเราก็เลยแบบเราได้ยินตอนแรกก็ แต่เราก็เลยฟังจนจบว่าเป้าหมายของเขาจุดประสงค์ของเขาความหมายของเขาใช่จะสื่ออะไรก็เลยอ๋อเข้าใจเพราะว่า
จะสื่ออะไร
จริงๆแล้วเขาก็อาจจะมีความคิดในแบบของเขาเราก็แค่โอเคถ้าเกิดเขาอยากจะสื่อสารอย่างเงี้ยเราอาจจะแค่ช่วยเกลาว่าจริงๆถ้าเราพูดแบบเนี้ยความหมายมัน
มัน
อาจจะใช่มันอาจจะแอบเปลี่ยนนิดนึงหรือว่าถ้าเราเลือกที่จะสื่อสารเนี่ยเราต้องแบบอาจจะต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็พูดออกมาให้มัน
เปลี่ยน
แบบว่าเออนิดนึงใช่ค่ะแต่ก็วันนั้นน่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นดราม่าจริงๆใช่ค่ะ วันนั้นไม่กระทบเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเราก็ให้พื้นที่กับเขาให้เขาพูดได้เลยแล้วก็ตอนจบเนี่ยพ่อกับแม่เขาก็ได้ช่วยสอนแล้วค่ะเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาประกวดเนี่ยพ่อกับแม่เขาก็ถือว่ามาเป็นครอบครัวเราแล้วเราก็ช่วยกันสอนกันไปว่าแบบเรามีวิธีจัดการกับความคิดของเราจัดการกับความคิดของคนอื่นอย่างไรมีวิธีการรับมืออย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สปายก็เลยมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องให้ทุกคนได้เรียนรู้รวมถึงตัวสปายเองด้วยว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะบอกอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้อง
อืม
พูด
เรียบเรียงให้มัน
พูดเรียบเรียงใช่แล้วก็สปายก็เข้าใจว่าเวลาคนเราอ่ะพอประกวดอ่ะพอกล้องมันส่องไฟมันส่องอ่ะ มันจะตื่นเต้น บางอย่างอ่ะที่เราพูดไปเราอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้น
อืม
มันก็อาจจะมีผิดพลาดกันบ้างแต่ว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ที่ว่าหลังจากเนี้ย เราจะทำยังไงกับมันมากกว่าค่ะก็
ทาง
เท่าที่ทราบอะเราก็มีให้กำลังใจบ้างนะอย่างสปายก็ให้กำลังใจเขาบอกตรงๆว่าก็ให้กำลังใจเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของเขาจริงๆอะเขาต้องการอะไรแต่ว่าเรารู้แค่ว่า เราก็รู้เนาะว่าสื่อโซเชียลตอนเนี้ยคอมเมนต์ทุกอย่างอะมันแรงมากบางอย่างมันก็แรงเกินไปมันน่าจะกระทบกับจิตใจของเขาอะสปายก็เลยว่าเออสู้ๆนะมันเกิดขึ้นแล้วเราก็แค่ต้องเรียนรู้มันไปค่ะใช่
อืมเขามีนอยมีอะไรไหมจากที่เราสังเกตอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่วันนั้นน่ะไม่ได้เจอเขาเลยแล้วก็ไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างนี้เลยก็คือจะมีแบบแค่คุยกันในกลุ่มนางงามอะไรเงี้ยค่ะคือเพื่อนเขาก็จะมาให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าความรู้สึกส่วนตัวของเขาเป็นยังไงก็โทรไปค่ะแต่ว่าแม่อะเวลาเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาจะอยากอาจจะอยากอยู่กับตัวเอง
อืม
เราก็เลยจะส่งเป็นข้อความไปว่าแบบ หนู เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็แม่อะมีลูกๆในบ้านมีบ้านอีกหลังนึงที่แบบให้แม่มาทิ้งตัวได้เสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือเราตอนแรกอะค่ะจากวันแรกที่เราเห็นอะ เราก็รู้สึกแล้วว่าแม่ไม่ใช่คนแบบนั้น ต้องไม่ใช่แม่แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในคอมเมนต์น่ะสปายเป็นคนหนึ่งที่เสพคอมเมนต์นะ
อ่า
อ่านหมดคือเราเห็นหมดแล้วแบบ ใจอ่ะ
มันมีแว็บหนึ่งมาที่อยากจะพิมพ์เข้าไปตอบแทนเนาะ
คือพิมพ์ไปตอบแทนอะตอนนั้นอะไม่ได้คิดว่าจะไปตอบแทนแต่ว่ามันจะมีหลายๆคอมเมนต์ที่เราอะมาคิดกับตัวเองว่าแบบ อุ๊ยถ้าสมมุติเราไปเม้นต์แบบเนี้ยแล้วถ้าเกิดแม่มาเห็นอะ เขาจะรู้สึกยังไงก็คือได้แต่คิดว่าแบบไม่อยากให้เขาคอมเมนต์ลบๆแบบนั้นหรือว่ารีบตัดสินจากโพสต์โพสต์เดียวขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่า ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการยังไงเพราะตัวสปายเองไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เรารู้แค่ว่าเราต้อง support คนของเราให้ดีที่สุดแล้วเราก็รู้แค่ว่าแบบแม่อะสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของแม่เขาก็คือคุณย่า
คุณย่า
กับคุณปู่
อืม
พอเริ่มไปถึงคุณย่ากับคุณปู่อะเรารู้แล้วว่าเนี่ยมีเอฟเฟกต์ต่อแม่แน่นอน
อืม
อืม
เราก็เลยแบบ ก็เลยพยายามหาทางหาทุกวิธีแหละที่แบบว่าแม่ยังมีพวกเราอยู่เสมอยังแบบยังมีพวกเราอยู่ใกล้ๆอ่ะไม่ใช่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปหาที่บ้านหรืออะไรก็ตามแต่แบบอยากให้แม่รู้ว่าคนรอบข้างแม่ที่อยู่ในชีวิตของแม่รักแม่กันทุกคนแล้วก็เข้าใจแล้วก็ หลังจากนั้นน่ะพอมันเกิดดราม่าแล้วเราก็ เริ่มเห็นอะไรมากขึ้นเนาะแบบเราก็ได้เรียนรู้อะไรจากตรงนั้นแล้วก็พอมาวันต่อมาพอมันเริ่มเคลียร์ก็เริ่มรู้สึกดีใจมากขึ้นเพราะว่าหลายๆคนเขาก็ฟังจากทั้งสองฝั่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ทุกคนเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกันแต่ว่าอะไรที่มันผ่านไปแล้วอะก็เราก็ได้แต่บอกกับตัวเองเนาะเพราะว่าจริงๆอะเราในฐานะลูกเขาอะก็มีโกรธ
อืม
แต่เราก็เลยแบบไม่เป็นไรเขาอาจจะไม่รู้หรือว่าเขาอาจจะแบบ คิดไปเองเร็วไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังจากเนี้ยความดีของแม่ความตั้งใจของแม่อะ เขาจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเองว่าแบบ สิ่งที่เขาได้เข้าใจผิดไปแล้วว่ามันไม่ใช่บางทีอะภาพอะเราอาจจะเห็นคนบางคนเขาแรงแต่จริงๆเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบนั้นก็ได้แต่ว่าด้วยหน้าที่การงานด้วย
อืม
character ของเขาอะเขาจะต้องแสดงออกมาแบบนั้นนะก็อยากให้ทุกคนมองการที่เราจะเป็นแบบมันคือ entertainment อะสบายมองว่าแบบเราไม่ควรจะไปจัดบุคคลแบบนั้นเร็วขนาดนั้นเราอาจจะต้องแบบ
อืม
แยกนิดนึงเหมือนเราเวลาเราดูละครอะคนอะเขายังเล่นตามบทเลยอะ เช่นกันแม่เขาก็ต้องมีบทที่เขาก็ต้องเล่นแล้วก็ ไม่รู้อะแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ ไปให้กำลังใจแม่เยอะมากคือจะไปแบบอยากจะโพสต์บอกทุกคนอยากจะเม้นบอกเลยแบบขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่า ในที่สุดทุกคนก็เข้าใจแล้วก็ทุกคนก็แบบว่าเป็นกำลังใจให้แกเพราะว่าในวันที่แกแบบเสียใจมากๆอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะไม่เห็นแต่ในวันที่แกแบบว่าทำงานนะทุกคนก็จะเห็นแล้วอาจจะแบบคิดไปได้หลายๆแง่ค่ะ
ในตอนที่เขาไลฟ์อะเขาร้องไห้เราเคยเห็นเขาดิ่งขนาดนั้น
ไม่เคย
ครั้งแรก
หนู วันที่ไลฟ์อยู่อ่ะหนูแบบ ตอนแรกอะเฉยๆแต่พอเห็นแกร้องไห้ปุ๊บอะ รู้สึกแบบว่าเสียใจอะคือแบบว่าทำไมอะทำไมมันถึงเป็นเรื่องได้ขนาดนี้มันไม่น่าจะแบบว่า เป็นเรื่องใหญ่โตได้ขนาดเนี้ยแล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกก็คือ ทำไมถึงต้องไปถึงคุณย่าทำไมคุณย่าถึงต้องร้องไห้คือแบบว่าหนูก็เคารพคุณย่าเป็นผู้ใหญ่ในบ้านอีกคนนึงเพราะว่าเวลาหนูไปบ้านหนูก็จะเจอท่านตลอดอย่างเงี้ยเราก็แค่รู้สึกแบบ มันเริ่มไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ก็ไม่เป็นไรทุกอย่างมันก็จบลงด้วยดีแล้วแหละเราก็แค่เอาประสบการณ์ตรงนั้นอะของแม่มาเรียนรู้ด้วยว่าถ้าวันหนึ่งอะเราจะต้องเจอกับอะไรแบบเนี้ยเราควรจะรับมือยังไงเพราะว่าอ๋ออีกอย่างหนึ่งวันแรกที่เกิดเรื่องอะทุกคนในบ้านไม่มีใครกล้าโพสต์อะไรเลย
อืม
เพราะว่าแม่จะเป็นคนบอกอยู่เสมอว่าถ้าเราเจออะไรแบบเนี้ยอย่าไปตอบโต้เขา ไม่ว่าจะยังไงอย่าไปตอบโต้คนอื่นเรารู้ตัวเราเองดีที่สุดเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องทบทวนตัวเองก่อน ว่ามันจริงไหม แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันไม่จริงก็เฉยไปซะเดี๋ยวมันอาจจะ จบไปเองแต่ว่าถ้าสมมุติมันแรงจนเกินไปอย่างเช่นที่มันกระทบไปถึงคุณย่าอย่างเงี้ยสบายเชื่อว่าถ้าเกิดคุณย่าไม่ได้เสียใจจนร้องไห้อะแม่ก็อาจจะนิ่งแต่ว่าอันเนี้ย ร้องไห้แล้วไงหนูก็เลยแบบ เป็นหนูหนูก็คงออกมาเหมือนกันนะเพราะว่าหนูเห็นแกร้องไห้ในไลฟ์หนูยังแบบ อยากจะถกกระโปรงไปหาแม่ที่บ้านเลยแบบโอ้ทำไมแม่อย่าเป็นอย่างนี้แบบ คือวันนั้นอ่ะหมื่นล้านคำจริงๆในใจอ่ะแต่แบบว่า ก็ไม่ได้จนถึงวันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกโกรธหรือเกลียดคนที่เขาคอมเมนต์ด้านลบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ โอเคเราเข้าใจได้ว่ามันเป็นโลกโซเชียลมันก็จะต้องมีอะไรอย่างนี้บ้างเป็นธรรมดา